พี่อย่า มันอย่างนี้มันไม่ได้เลยเอ้ยขวดพี่เอาขวดผมพี่โอ้พี่เอามา มึงยังไงกูยืนขึ้นเลย มึงยืนอย่างเงี้ย ชกเกียนเอ้ยพี่ทำผมทำไมพี่ทำผมทำไม เฮ้ยจับดีกว่าอะไรมึงนั่งไปเลยมึงเงียบไปมึงเงียบไปมึงยังไงมึงอยากเจอใช่ไหมมึงนั่งเลยนะมึงนั่งเลยมึงนั่งกดเดี๋ยวกดแม่งไง กดลงไปเอาเฮ้ยแล้วคุณจะถ่ายผมทำไมเนี่ยฮะ ถ่ายผมทำไม เฮ้ยอะไรละเอ้ยมึงอย่าลุกมึงอย่าลุกมึงนั่งกูยันเลย ผมยืนขึ้นเลยอย่างเงี้ยมึงแบบจะนั่งแบบ กูยันต่อ เอาขวดมา ทำไมพี่ทำกับผมอย่างเงี้ยเนี่ย แค่ขวดยังไม่ให้เลย พี่เอามาเหอะ
กูไม่ให้หรอก
ไปถามพ่อของนายเลยนะ
ตบเกียนนี่
พ่อนายสิ คุณมาเล่นพ่อผมได้ไงเนี่ยก็เมื่อกี้เองมาเล่นพ่อข้าก่อนนี่ผลักเลยไม่ได้แล้วมาวัดพลังกันดีกว่าเฮ้ยชืบวัดพลังใช่ไหม เฮ้ยอย่าโกงอย่าโกง ยังไงอย่ามา